สิบหก ธันวาคมนี้คอหวยห้ามพลาด ส่องเลขเด็ดทะเบียนรถท่านอ้น นั่งไปทำบุญ ชาวเน็ตแห่ซูมเลขลอตเตอรี่ ถามท่านอ้น หากถูกรางวัลจะนำเงินไปทำอะไร ท่านอ้นตอบกลับมาอย่างนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหากใครยังไม่มีเลขเด็ดในใจ สามารถนำเลขทะเบียนรถที่ท่านอ้นใช้เดินทางระหว่างไปทำบุญวันพ่อ ไปลองเสี่ยงดวงแสวงโชคกันได้ค่ะ เพราะหลายคนเชื่อว่าเป็นเลขมงคลที่จะให้โชคพี่น้องชาวไทยกันทั่วหน้า ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีกำหนดการเดินทางมายังประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการส่วนพระองค์ ซึ่งคาบเกี่ยวกับวันสำคัญอย่างวันพ่อแห่งชาติ หรือวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการนี้ท่านอ้นได้เดินทางไปวัดปทุมวนาราม เพื่อทำบุญเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ด้วยรถยนต์เลขทะเบียน สอง ขอไข่ งองู ห้าห้าห้าหก กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางการต้อนรับของประชาชนและสื่อมวลชนจำนวนมาก นอกจากนี้ท่านอ้นมีโปรแกรมสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในต่างจังหวัดทั่วประเทศอีกด้วยโดยท่านจะเดินทางอย่างเรียบง่ายเป็นกันเอง ซึ่งต้องรอลุ้นว่าท่านอ้นจะเดินทางด้วยรถยนต์หมายเลขทะเบียนเดิมอีกหรือไม่ นอกจากนี้ท่านอ้นยังมีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบ ซึ่งเป็นการซื้อครั้งแรกในชีวิต คอหวยก็ไม่พลาด พากันแห่ส่องแห่ซูมเลขเด็ดว่าเป็นเลขอะไร หวังได้โชคตามในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ โดยท่านอ้นได้มีการโพสต์ภาพผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบ ความบ้า เป็นครั้งแรกในชีวิต ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แฮชแท็ก ขอให้โชคดี แฮชแท็ก มาลุ้นด้วยกัน ทั้งนี้ชาวเน็ตต่างแห่ซูมเลขเด็ดในมือท่านอ้น ซึ่งจากการซูมดูพบว่าเลขสี่ตัวหน้า คือ แปดสี่เจ็ดเจ็ดส่วนสองตัวท้ายนิ้วท่านอ้นปิดเอาไว้อยู่ ให้มันเป็นปริศนาก่อนที่ชาวเน็ตจะคอมเมนต์ว่าท่านอ้นเปิดเลขด้วยนะคะ อยากตามเลขค่ะ ส่วนท่านอ้นก็ตอบกลับไปว่าเลขตัวหลังเป็นปริศนาครับ จนคอมเมนต์นี้มีคนถูกใจมากกว่า ห้าร้อย ครั้ง บางท่านก็แสดงความคิดเห็น ขอดูหกตัวชัดๆหน่อยค่ะ ท่านอ้นก็มาตอบกลับมาว่ามาเดากันครับ อีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่าถ้าท่านอ้นมีโชคท่านอ้นจะนำไปทำอะไรคะท่านอ้นก็ตอบกลับว่า บริจาคครับ ซึ่งหลายท่านก็เดากันไปต่างๆนานาอย่างเช่นอายุของท่านอ้นวันเกิดของท่านอ้นหรือแม้แต่พศเกิดของท่านอ้นซึ่งหลายท่านต่างก็แสดงความคิดเห็นขอให้ท่านอ้นโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง สำหรับการกลับมาไทยครั้งที่สองนี้มีเวลาสองสัปดาห์ท่านอ้นอยู่กทมนนทบุรีแค่สองวันในการไปเยี่ยมเด็กๆด้อยโอกาสเพื่อให้มีกำลังใจจากนั้นท่านอ้นมุ่งหน้าไปยังอ่างทองฉะเชิงเทราชลบุรีโคราชขอนแก่นอุดรหนองคายโดยใช้การนั่งรถยนต์แทนการนั่งเครื่องบินเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะมากันหลายคนกับพี่ป้าน้าอาที่เป็นคนไทยในอเมริกาสวิตเยอรมันที่สนิทสนมเคารพนับถือกันถือโอกาสกลับไทยไปเยี่ยมบ้านเกิดและพาท่านอ้นไปเที่ยวอีสานและไปไหว้พระด้วย สำหรับการเดินทางกลับประเทศไทยท่านอ้นถึงประเทศไทยวันที่สี่ธันวาคมก็ได้ส่งข้อความแรกถึงคนไทยเป็นประโยคหนึ่งในเพลงทหารอากาศขาดรักระบุว่าไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยาม โดยเช้าวันที่ห้าธันวาคมท่านอ้นก็ได้ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทำกิจกรรมวันพ่อณลานบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้า จากนั้นท่านอ้นก็เดินสายทำกิจกรรมเพื่อสังคมและใช้ชีวิตรับประทานอาหารร้านดังเช่นร้านเจ้าไฝ โดย เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านอ้นก็ได้ระบุเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมหกหกว่า ได้มีโอกาสมาทานไข่เจียวปูที่ร้านของเจ๊ไฝแกเป็นคนน่ารักมากอาหารทุกจานอร่อยสมชื่อสมกับที่ได้รับความชื่นชมและมิชลินสตาร์นอกจากเลี้ยงข้าวพวกเราจนอิ่มหนำสำราญแล้วแกยังมอบชุดบะหมี่สำเร็จรูปรสเจ๊ไฝให้กับเราอีก แฮชแท็ก ซอฟต์พาวเวอร์ ในวันเดียวกันนั้นท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ก็ได้เดินทางไปที่ศาลาตันตยาเขมานิเวศวัดสระแก้วตำบลบางเสม็ดอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพื่อมอบสิ่งของเครื่องใช้และเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กโรงเรียนวัดสระแก้วซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์ที่ดูแลเด็กกำพร้า โดยในงานท่านอ้นพูดกับเด็กๆว่าวันนี้รู้สึกชื่นใจมากที่เห็นน้องๆทุกคนมานั่งทานข้าวด้วยกันได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆได้ฟังเพลงทั้งเพลงสากลเพลงไทยก็ทำให้ชื่นใจมากรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่เยาวชนไทยยังมีประสิทธิภาพมีความมุ่งมั่นที่จะใฝ่ในสิ่งที่ดีใฝ่ในอนาคตที่มีแต่ความสำเร็จสำหรับตัวเองท่านอ้นให้กำลังใจเด็กๆกำพร้าว่า พวกเราทุกคนเลือกเกิดไม่ได้แต่ไม่ว่าจะเกิดในสถานการณ์ไหนเราก็ต้องประสบในทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีบางคนเกิดมาโดยที่ไม่มีโอกาสอะไรแต่สิ่งที่เราทำได้คือเรามุ่งมั่นเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์แล้วเราก็จะทำให้สิ่งที่เป็นอุปสรรคกลายเป็นความสำเร็จ ขอให้น้องๆอย่าอายว่าเราผ่านความยากลำบากอะไรมาบ้างแต่ขอให้ภูมิใจว่าเราผ่านความยากลำบากมาแล้วแต่เราสร้างโอกาสของตัวเองได้เราเชื่อในโลกที่มีความเท่าเทียมมีอะไรที่เราช่วยเหลือพี่น้องกันได้ขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันจับมือร่วมไปด้วยกันขอให้น้องๆทุกคนจงมีความภาคภูมิใจว่าถึงเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายต้องต่อสู้ก็เป็นสิ่งที่เราผ่านพ้นไปได้อย่าอายว่าเรามาจากที่ลำบากแต่ขอให้ภูมิใจว่าเราเผชิญสิ่งที่ลำบากมาแล้วยังทำให้ตัวเองมีอนาคตได้ในอนาคตประเทศไทยก็คือของน้องๆทุกคนทุกอย่างที่รุ่นพี่ป้าน้าอาหรือแม้แต่พี่ทำไปหากไม่ได้ส่งต่อให้น้องก็ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนในห้องนี้ก็คือสมบัติอันล้ำค่าของพวกเราทุกคนก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนประสบผลสำเร็จดูแลคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์และที่สำคัญที่สุดเชื่อในตัวเองขอให้ใช้หัวคิดและฟังผู้ใหญ่ ฟังคำแนะนำของครูบาอาจารย์และเอามาคิดเองและให้เชื่อมั่นว่าตัวเองทำอะไรได้โชคดีนะครับน้องๆวันนี้ดีใจมากที่ได้มาเห็นทุกคน ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปีนี้เป็นการกลับมาเมืองไทยครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของท่านอ้นนับว่าเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างสูงจากประชาชนคนไทยปรากฏภาพท่านอ้นที่นั่งรถตุกๆเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ไปเยี่ยมเด็กกำพร้าที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส และเดินทางไปนั่งดื่มกาแฟ ที่ร้านย่านสยามเซ็นเตอร์ เดินข้ามสะพานลอย หย่อนเงินให้ขอทานริมถนน การกลับเมืองไทยครั้งนี้ แม้มีคนไปต้อนรับตามสถานที่ต่างๆ ในแต่ละวัน แต่ท่านอ้นบอกกับสื่อที่ติดตามทำข่าวว่าไม่ขอพูดหรือสัมภาษณ์ใดๆ เป็นการเดินทางท่องเที่ยว และจะไปต่างจังหวัดแบบเรียบง่าย ตลอดสองสัปดาห์ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ